สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชา รับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทย บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทร 0818807550
ห้องอาหารยกยอมารีน่า อาหารอร่อยบนเรือล่องท่องเจ้าพระยา โทร 028630565-6
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ @ไทยแลนด์ ค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกล
ดิฉันดรสุภัทราสุวรรณตานนท์ค่ะ
กับเรื่องราวหลากหลายของประเทศไทยที่น่าสนใจนะคะนำเสนอผ่านรายการของเรา
คุณจิ๊บค่ะพัดเองไปท่องเที่ยวมาทั่วประเทศไทยค่ะคุณจิ๊บทุกจังหวัดเลยค่ะพัดมีความรู้สึกคนดีคนเก่งในเมืองไทยมีเยอะคุณจิ๊บว่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นแบบไอเดียนะคะ เราจึงนำเสนอเรื่องราวของความสำเร็จของบุคคลเหล่านี้ล่ะค่ะผ่านรายการของเรา
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเทรนด์การออกกำลังกาย เทรนด์การดูแลสุขภาพกำลังมาแรงมากๆ และวันนี้นะคะเราก็มีสาระความรู้ในการออกกำลังกาย โดยคนหนุ่มไฟแรงสองท่านนี้ค่ะ นั้นเรามาทำความรู้จักกับคนหนุ่มไฟแรงทั้งสองท่านกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนละกันนะคะ ท่านแรก
กับผมCHAICHIT ณ ลำปางครับผม
ผมศิลากาวิละครับ
โอ้ยเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทั้งสองท่านเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง แล้วช่วงนี้คุณชิดนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างเกี่ยวกับกีฬาคะ
ครับผมก็ทำสโมสรฟุตบอลCHAICHACHIT FC ฮะเล่นฟิตเนสด้วย
แล้วแรงบันดาลใจที่ก่อตั้งสโมสรนี้คือ
ใจรักอะฮะอยากให้เด็กๆในแถวบ้านอย่างเงี้ยฮะมีไม่ห่างไกลยาเสพติดด้วยครับผม
เลย อุ๊ยคิดดีนะเนี่ยนะคะ
ครับ
และจริงๆแล้วก็คือคนที่จะเข้ามาอยู่ในสโมสรเนี้ยก็คือต้องมีเขาเรียกอะไรคุณสมบัติยังไงกันบ้าง
อ๋อก็มีการฝึกซ้อมครับตอนเย็นๆก็ทางสโมสรจะมีการฝึกซ้อมมีการเล่นฟิตเนสตอนเย็นนะครับผมเอาไปแข่งตามสนามไหนเจอคนฝีมือดีๆผมก็ดึงมาอยู่ทีมสโมสรผมเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าถ้วยเต็มบ้านได้ถ้วยจากรางวัลที่ไหนมาบ้างแล้วรู้สึกว่าภูมิใจมากที่สุด
ก็คงจะเป็นนครปฐมนะฮะ71ทีมได้ที่หนึ่งของนครปฐมจังหวัดนครปฐม
แบบว่ามีเด็กหลายๆคนที่คิดว่าครอบครัวมีปัญหาแต่ว่าถ้าสมมุติไม่อยากจะไปพึ่งยาเสพติดนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดประกายเลยก็ว่าได้ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงมากๆเลยทีเดียวที่บอกได้เลยว่าอายุยังน้อยอยู่แต่ว่าหันมาดูแลในเรื่องของสังคมหันมาดูแลในเรื่องของประเทศชาติค่ะ
ครับผมครับ ครับ ใช่ครับ เราก็ได้ออกกำลังกายในตัวเองด้วยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง
และสโมสรนี้เคร่งมากน้อยแค่ไหนคะว่าเช้าต้องตื่นกี่โมงไปวิ่งอะไรยังไงไหม
อ๋อทางสโมสรผมก็มี ตื่นเช้าครับมีขี่จักรยานแล้วก็วิ่งและฟิตเนส แล้วก็กลับมาตอนเย็นก็จะมีไปซ้อมฟุตบอลเล่นฟิตเนสเหมือนกัน
อือหือคือทำอย่างเงี้ยตลอด
ครับทำทุกวันครับ
ทุกวันและคือเราจะมีที่พักให้กับ
ครับผม มีที่พักให้นักเตะครับผม
ให้นักเตะด้วยเหรอ
ครับมีฟิตเนสให้ด้วย
อ๋อย่อมีแต่ผู้ชายด้วยนะคะใครที่บอกว่าอยากจะไปเยี่ยมชมเนี่ยต้องไปที่ไหนยังไงคะ
ครับผม ครับ อ๋อก็ที่โรงเรียนบ้านบางเตยครับผม มีห้องฟิตเนสอยู่มีห้องนักเตะต่างชาติมีนักเตะต่างชาติสอนได้อะไรได้ครับผม
สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ต้องมีผู้สนับสนุนค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ก็มีคุณพ่อของผมนะครับท่านสุธี
ค่ะ
ณ ลำปางฮะ
เอ๊ชื่อคุ้นๆนะคะ
อ๋อครับท่านเป็นอธิบดีกระทรวงการต่างประเทศครับผม
ว้าวนะคะต้องถามนิดนึงว่าท่านเนี่ยสนับสนุนในด้านไหนบ้าง
ก็ท่านสนับสนุนสโมสรผมCHAICHACHIT FC โดยตรงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีเวลาไปแข่งสนามไหนทัวร์แข่งอย่างนี้นะฮะก็แต่ละสนามเนี่ยพ่อก็จะให้สปอนเซอร์ด้วย
วันนี้ช่วงระหว่างที่เราอัดเทปกันอยู่นี่นะคะทั้งสองท่านเนี่ย
อ่า
ครับ
ต้องไปแข่ง
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวจะมีทีมผมมีตัวทีมชาติด้วยตัวสโมสรมาด้วยนะวันนี้นะ
ได้ข่าวว่าเล่นเองด้วย
ลงเองด้วย
นะคะเอาเป็นว่านั้นเดี๋ยวให้คุณศิลาฝากอะไรสักนิดนึงแล้วกัน
อ๋อครับผมก็ขอฝากทีมครับCHAICHACHIT FC ครับ ลองมาดูพวกเราครับออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็แวะ มาเชียร์ได้ครับ
ไหนๆวันนี้ก็เตรียมตัวแบบเต็มที่แล้วจะไปแข่งต้องบอกเลยว่ารางวัลเป็นอะไรคะ
ครับ อ๋อรางวัลก็เป็นถ้วยของท่านนายกของเทศบาลสามพรานครับผม
ก่อนจากลากันไปเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนี้ฝากอะไรสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับผมก็ขอฝากนะฮะกีฬานะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะพ่อแม่ก็มีความสุขด้วยนะแล้วลูกเห็นลูกเราเล่นกีฬานะฮะก็มีความสุขนะฮะห่างไกลยาเสพติดดีกว่านะฮะไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจครับผม
ก็ส่วนตัวผมครับก็ขอฝากทีมของเราอะครับครับผมว่าเป็นทีมที่เรากำลังสร้างกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ใครต้องการจะสนใจหรือว่าจะมาเยี่ยมชมครับสโมสรของเราครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ครับผมครับผม
และสำหรับเด็กๆที่มีปัญหานะคะก็จะไม่ไปพึ่งยาเสพติดและมาพึ่งสโมสร FC
ครับ ใจชิดครับโอเค
นะคะรับรองเลยว่าให้คุณนั้นออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่แล้วก็คว้าถ้วยรางวัลเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวได้อีกด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับ
สนับสนุนโดยแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อระดา 02-198-5919
คุณชิปขา
ค่ะ
วันนี้เราได้ไปท่องเที่ยว ไปเจอผู้คนที่ทำธุรกิจประสบผลสำเร็จ และที่สำคัญเราได้ไปทำบุญด้วยค่ะ ในรายการ
ค่ะ
@ไทยแลนด์ของเรานี้นะคะ มีครบทุกรสเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะในครั้งหน้าค่ะทุกวัน
ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชา รับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทย บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทร 081 880 7550
ทีบาสเฟรชชี่ สาหร่ายทะเลลึกชาเขียว สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายสั่งซื้อที่ 089 478 4007